สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรนะคะ เรามาติดตามภารกิจของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกันนะคะ และในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ หากคุณผู้ชมต้องการขอรับการสนับสนุน ผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท โควิด ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอค่ะ แม่ทัพภาคที่สองมอบนโยบายการฝึกทหารใหม่ผ่านระบบซูมเน้นย้ำการฝึกนโยบายนี้ควบคู่กับการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ห้องปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพลโทธเนศวงศ์ชอุ่มแม่ทัพภาคที่สองพบปะผู้ฝึกและทหารใหม่เพื่อมอบนโยบายการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านโปรแกรม Zoom เพื่อให้หน่วยฝึกทหารใหม่ทั้ง ห้าสิบห้า หน่วยฝึกได้เข้าใจและยึดถือแนวทางตามระเบียบและหลักสูตรปฏิบัติการฝึกทหารใหม่อย่างถูกต้องสอดคล้องกับนโยบายการฝึกให้เกิดความเรียบร้อยไม่มีการสูญเสียสร้างความภาคภูมิใจให้แก่น้องๆทหารตลอดจนครอบครัว ซึ่งแม่ทัพภาคที่สองมีความห่วงใยต่อทหารใหม่ที่เข้ามารับราชการในหน่วยต่างๆในพื้นที่กองทัพภาคที่สองโดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า และให้หน่วยฝึกทหารใหม่ทุกหน่วยมีมาตรการเฝ้าระวังป้องกันการระบาดของโรคตามประกาศราชกิจจานุเบกษาที่ยกระดับจังหวัดพื้นที่ต่างๆของแต่ละหน่วยฝึกทหารใหม่ สำหรับการฝึกทหารใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลัดที่หนึ่งเริ่มดำเนินการฝึกระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือใช้เวลาในการฝึก หก สัปดาห์ปรับลดเวลาฝึกคงเหลือ สามร้อย ชั่วโมงค่ะ โดยแม่ทัพภาคที่สองเน้นย้ำหน่วยฝึกทหารใหม่ยึดถือปฏิบัติตามคำแนะนำของกรมยุทธศึกษาทหารบกและตามระเบียบหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ให้สอดคล้องกับนโยบายของผู้บังคับบัญชาและสภาพแวดล้อมในปัจจุบันโดยเฉพาะผู้ฝึกทหารใหม่ที่ต้องมีความเข้าใจขั้นตอนการปฏิบัติในการฝึกอย่างถูกต้องเคร่งครัดและปฏิบัติตามมาตรการที่สบคกำหนดและที่สำคัญต้องไม่มีการสูญเสียจากการฝึกโดยเด็ดขาด ยังอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะกองพลพัฒนาที่สองโดยกองพันทหารช่างที่สองร้อยสองกรมทหารช่างที่สองนำน้ำดื่มพร้อมด้วยหน้ากากอนามัยมอบให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองปลิงเพื่อมอบให้ประชาชนที่มารับบริการรวมถึงประชาชนที่เดินมาจากพื้นที่เสี่ยงและอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่กักตัวในพื้นที่ตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองเพื่อตัดตอนป้องกันโควิด สิบเก้า ระบาดไปสู่ครอบครัว และตรวจคัดกรองเชิงรุกงานสาธารณสุขอื่นๆเพื่อเชื่อมโยงความห่วงใยและแบ่งเบาภาระของหน่วยงานสาธารณสุขต่างๆรวมทั้งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สถานพยาบาลให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างราบรื่นและได้กลับมาดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขอีกครั้ง ด้านแม่ทัพภาคที่สี่ได้ตรวจเยี่ยมหน่วยบริการฉีดวัคซีนค่ายอิงคยุทธบริหารเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนตลอดจนบุคลากรทางการแพทย์สร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนเติมเต็มรอยยิ้มที่จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ที่โรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีนตลอดจนบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารที่ให้บริการพี่น้องประชาชนกำลังพลและครอบครัว โดยวันนี้มีผู้รับบริการฉีดวัคซีนกว่า ห้าร้อย คน ขณะที่มณฑลฐานบกที่ สี่สิบหก ได้จัดวงดนตรีจากหมวดดุริยางค์มณฑลฐานบกที่ สี่สิบหก มาคอยบริการขับกล่อมเพื่อให้ผู้เข้ารับบริการได้ผ่อนคลายความกังวล รวมไปถึงเป็นเสียงตามสายประชาสัมพันธ์ความรู้ความเข้าใจถึงข้อมูลอันเป็นประโยชน์แก่ผู้รับบริการ ก่อนส่งมอบสิ่งของอุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งประกอบด้วยชุด พี พี อี สเปรย์แอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยและถุงมือเพื่อใช้ในการป้องกันตนเองและแจกจ่ายให้กับประชาชน ขณะเดียวกันยังได้จัดเตรียมขนมของว่างน้ำผลไม้พร้อมตู้ไอศครีมหลากหลายรสชาติไว้คอยบริการแก่เจ้าหน้าที่ตลอดจนพี่น้องประชาชนรับประทานได้ตลอดสร้างความสดชื่นแบ่งเบาความความเดือดร้อนและความทุกข์ยากและร่วมแบ่งปันความสุขให้กำลังใจซึ่งกันและกันที่จะผ่านพ้นช่วงวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า นี้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้โรงพยาบาลสนามของกองทัพบกยังคงพร้อมสนับสนุนรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยล่าสุดจัดตั้งไปแล้วใน สิบเก้า พื้นที่และเตรียมที่จะพิจารณาอาคารสถานที่ที่มีความพร้อมเพื่อรองรับผู้ป่วยเพิ่มเติม ทีมโฆษกกองทัพบกเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้กองทัพบกได้ระดมสรรพกำลังเข้าสนับสนุนคลี่คลายปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนให้ครบทุกมิติอย่างดีที่สุดตามนโยบายของผู้บัญชาการฐานบกทั้งการสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายการจัดกำลังร่วมรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เสี่ยง สนับสนุนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ให้กับหน่วยงานด้านสาธารณสุข และจัดเตรียมโรงพยาบาลสนามของกองทัพบกในหลายพื้นที่ตลอดจนสนับสนุนอุปกรณ์ให้กับโรงพยาบาลเพื่อเตรียมรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในแต่ละพื้นที่อย่างเต็มศักยภาพ ปัจจุบันมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามกองทัพบกสนับสนุนรัฐบาลแล้ว สิบเก้า แห่งรองรับได้ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เตียงขณะนี้ใช้ไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เตียง นอกจากนี้กองทัพบกยังได้พิจารณาใช้ประโยชน์ของอาคารสถานที่ที่มีความพร้อมและยังไม่ถูกใช้งานเตรียมรองรับผู้ป่วยสีเขียวจากการตรวจคัดกรองเชิงรุก เพื่อเป็นการคัดแยกผู้ติดเชื้อออกจากบุคคลอื่นและลดความเสี่ยงของการติดเชื้อภายในครอบครัว และใช้เป็นสถานที่แยกกักของชุมชนด้วย นอกจากนี้นะคะกองทัพบกยังได้สนับสนุนรัฐบาลเรื่อง Home Isolation โดยจัดตั้งศูนย์ประสานงานดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลสังกัดกองทัพบกตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ให้ สามสิบเจ็ด โรงพยาบาลสังกัดกองทัพบกทั่วประเทศดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะกลุ่มอาการสีเขียวซึ่งไม่แสดงอาการสามารถกักตัวรักษาที่บ้านได้ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากโรงพยาบาลสังกัดกองทัพบก ปฏิบัติสอดรับการทำงานไปในทิศทางเดียวกันกับกระทรวงสาธารณสุขและเกิดประสิทธิภาพในการรักษาอย่างดีที่สุดค่ะ โดยหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาการดำเนินการนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนตั้งแต่จัดรถรับผู้ติดเชื้อจากบ้านเพื่อให้ทีมแพทย์ตรวจประเมินอาการแยกประเภทผู้ป่วยหากเป็นผู้ป่วยติดเชื้อสีเขียวและมีความประสงค์จะรักษาที่บ้านจะให้ยาต้านไวรัสและมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ในการตรวจเบื้องต้นเช่นปรอทวัดไข้เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดเครื่องวัดความดันพร้อมส่งอาหารสามมื้อและติดตามอาการอย่างต่อเนื่องผ่านระบบสื่อสาร แต่หากมีอาการรุนแรงขึ้นจะรับผู้ป่วยมารักษาต่อในโรงพยาบาลโดยทันที ซึ่งหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ป่วยแยกกักตัวในความดูแลจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายสอดคล้องกับนโยบายของรัฐที่ช่วยให้ผู้ติดเชื้อเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างทั่วถึง และสามารถช่วยให้การบริหารจัดการเตียงมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกยังคงช่วยเหลือประชาชนช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการประสานนำผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการรักษารวมถึงการประกอบพิธีฌาปนกิจศพให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกยังคงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางช่วยเหลือประชาชนรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิด สิบเก้า ผ่านทางโทรศัพท์เพื่อประสานไปยังศูนย์แรกรับและส่งต่อผู้ป่วยของรัฐบาลหรือสาธารณสุขจังหวัดพื้นที่ต่างๆและช่วยเหลือผู้ติดเชื้อที่ตกค้างหรืออยู่ระหว่างการรอเรียกจากสถานพยาบาลให้ได้เข้าสู่กระบวนการรักษา รวมถึงทำงานประสานกับศูนย์ควบคุมการเคลื่อนย้ายสปมทบในกรณีที่โรงพยาบาลต้องการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อที่มีอาการไม่รุนแรงไปยังโรงพยาบาลสนามที่จัดเตรียมไว้ตลอดจนช่วยเคลื่อนย้ายประชาชนเมื่อได้รับการร้องขอ โดยวันนี้ประสานการประกอบพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ที่ฌาปนสถานกองทัพบกสามแห่งคือวัดโสมนัสวิหารวัดอาวุธวิกสิตารามและวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรกองทัพบกโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆไปทั้งสิ้นหกราย ส่วนการให้ความช่วยเหลือประสานส่งต่อผู้ป่วยเข้าระบบการรักษาพร้อมติดตามความคืบหน้าให้แก่ผู้ที่ประสานขอเตียงรักษาเฉพาะเมื่อวานนี้ทางศูนย์ได้สนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อเข้าสู่สถานพยาบาลทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ครั้ง และจากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกยังช่วยประสานให้กับวัดอื่นๆที่สามารถประกอบพิธีชาปนชาปนกิจศพให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยอาทิวัดราชประคองธรรมวัดเสาธงหินวัดบางม่วงวัดบางเลนเจริญวัดสแกและวัดอินโดยทุกวัดนั้นอยู่ในเขตปกครองของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกิติวิริยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดราชประคองธรรมเจ้าคณะอำเภอบางใหญ่ ซึ่งศูนย์ได้ประสานงานเคลื่อนศพผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนามากกว่า ห้าสิบเอ็ด ราย โดยกองทัพบกประสงค์ดูแลพี่น้องประชาชนตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกขอดูแลประชาชนในวาระสุดท้ายของชีวิตและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายประกอบพิธีฌาปนกิจศพ ซึ่งญาติผู้เสียชีวิตสามารถโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก แปด ห้า เก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือทาง Facebook ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน และทาง ไลน์ ไอ ดี แอท โควิด ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ค่ะ ทหารกองกำลังผาเมืองได้ตรวจยึดยาบ้า เจ็ดแสนหกหมื่น เม็ดบริเวณชายแดนด้านอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่หลังออกลาดตระเวนอย่างเข้มข้นป้องกันการลักลอบขนสิ่งผิดกฎหมาย กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ห้ากองกำลังผาเมืองตรวจยึดยาบ้า เจ็ดแสนหกหมื่น เม็ดขณะจัดกำลังซุ่มโจมตีตามแผนการเปิดยุทธการสกัดกั้นยาเสพติดของกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ บริเวณแนวชายแดนบ้านขอบดงตำบลม่อนปิ่น ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาตรวจพบกลุ่มบุคคล หกถึงเจ็ด คนแต่งกายชุดสีเขียวแบกเป้เดินเข้ามาตามเส้นทางในภูมิประเทศจึงแสดงตัวขอตรวจค้น แต่ทั้งหมดอาศัยความชำนาญภูมิประเทศวิ่งหลบหนีไป จากการเข้าตรวจสอบพื้นที่พบเป้หกใบถูกโยนทิ้งไว้ ภายในมียาบ้ารวม เจ็ดแสนหกหมื่น เม็ด ซึ่งกองกำลังผาเมืองได้เปิดยุทธการสกัดกั้นยาเสพติด ของกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่สี่อำเภอ วางกำลังตั้งแต่ด้านอำเภอฝางและอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ตลอดแนวชายแดนด้านที่ติดกับอำเภอแม่จันและอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย เนื่องจากเป็นพื้นที่ป่าภูเขาที่ยากต่อการเข้าถึง โดยขบวนการค้ายาเสพติดมักจะใช้ลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาเพราะคิดว่ามีการวางกำลังน้อยพร้อมปรับเปลี่ยนการปฏิบัติงานหลังถอดบทเรียนที่บางครั้งอาจไม่สามารถสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดได้ โดยปัจจุบันนี้นะคะได้มีการเพิ่มการวางกำลังซุ่มโจมตีการตั้งจุดตรวจชั่วคราวลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้สามารถสกัดกั้นยาเสพติดได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ สามสิบสอง เดินหน้าโครงการมีแล้วแบ่งปันจัดกำลังพลพบปะเยี่ยมเยียนผู้ด้อยโอกาสช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน กำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ สามสิบสอง และประชาชนจิตอาสาออกช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสโดยเฉพาะผู้ที่มีฐานะยากจนผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการตลอดจนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขาดรายได้เลี้ยงครอบครัว ในพื้นที่บ้านป่าแล้วตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง โดยได้มีการนำสิ่งของซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ไปมอบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนลดภาระรายจ่ายในครัวเรือนตลอดจนเป็นการสานต่อโครงการมีแล้วแบ่งปันของกองทัพบก ให้ประชาชนที่ด้อยโอกาสได้มีขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิต โดยมณฑลฐานบกที่ สามสิบสอง ยังคงมุ่งมั่นช่วยเหลือประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ด้านกำลังพลจิตอาสาชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลฐานบกที่ สามสิบหก และประชาชนจิตอาสาร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และกิจกรรมมีแล้วแบ่งปัน โดยพัฒนาวัดสังกิจจารามและวัดพ่อขุนผาเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบเก้า พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ในการนี้ได้มอบอาหารกล่องและน้ำดื่มเจลแอลกอฮอล์พร้อมหน้ากากอนามัยจำนวน สองร้อย ชุด และนำเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคมอบให้กับประชาชนผู้ยากไร้และประชาชนที่ร่วมกิจกรรมมีแล้วแบ่งปันด้วยค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ทั่วทั้งโลกรวมถึงประเทศไทยค่อนข้างวิกฤต เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ที่สำคัญในตอนนี้ก็คือว่าธนาคารเลือดของประเทศไทยขาดแคลนเลือดเข้าขั้นวิกฤต มีผู้ป่วยหลายชีวิตที่รอคอยเลือดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยอุบัติเหตุ หรือผู้ป่วยโรคต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้เลือด ผมอยากจะเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องมาร่วมกันบริจาคเลือดเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะได้ต่อชีวิตให้กับคนไทยด้วยกันนะครับ ให้เลือดต่อชีวิตพิชิตโควิด สิบเก้า
ต่อกันที่กำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะคะยังคงบริจาคโลหิตตามโครงการกองทัพบกบริจาคโลหิตจิตอาสาเพื่อชาติถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กองพลฐานม้าที่สองรักษาพระองค์พันเอกโกญจนาถทูปเทียนรัตน์รองผู้บัญชาการกองพลฐานม้าที่สองรักษาพระองค์นำกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหาสุขภาพไม่ได้เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงและไม่มีโรคประจำตัว ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตช่วยวิกฤตชาติถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อนำไปเป็นโลหิตสำรองช่วยเหลือผู้ป่วยยามฉุกเฉินช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้กับคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ได้ปริมาณโลหิตจำนวน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ซีซี ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการฐานบกที่มีความห่วงใยโรงพยาบาลหลายแห่งซึ่งประสบปัญหาขาดแคลนโลหิตสำรองและมีผู้บริจาคลดลงเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ส่วนมณฑลฐานบกที่ สิบสาม ได้ร่วมกับโรงพยาบาลมะเร็งจังหวัดลพบุรีนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจซึ่งผ่านการคัดกรองจากหน่วยแล้วว่าเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เดินทางไปที่อาคารสำนักงานภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สองจังหวัดลพบุรีร่วมบริจาคโลหิตตามโครงการกองทัพบกบริจาคโลหิตจิตอาสาเพื่อชาติเพื่อส่งต่อโลหิตที่ปลอดภัยให้กับสภากาชาดไทยสำหรับใช้เป็นโลหิตสำรองให้กับโรงพยาบาลต่างๆซึ่งอยู่ในภาวะขาดแคลนโลหิตเนื่องจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ตลอดจนเพื่อแสดงออกซึ่งความเสียสละถวายเป็นพระราชกุศล และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ แสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างพร้อมเพรียงกัน ต่อกันที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ ห้า สภากาชาดไทย ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมากำลังพลจิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรนารี ที่มีสุขภาพแข็งแรง มาร่วมบริจาคโลหิต ตามโครงการจิตอาสาบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบเก้า พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อใช้เป็นโลหิตสำรองให้เพียงพอกับความต้องการรักษาผู้ป่วย ในพื้นที่ สี่ จังหวัดภาคอีสานตอนล่าง ได้แก่นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และชัยภูมิ ซึ่งประสบปัญหาขาดแคลนโลหิต เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมปริมาณการบริจาคโลหิตทั้งสิ้น เก้าพันเก้าร้อย ซีซี ค่ะ ปิดท้ายกันที่ผ่านศึกผ่านเลนส์ในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามภาพการแบ่งปัน ผ่าน ตู้ปันสุข ผ่านศึกรวมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ร่วมสร้างชุมชนน่าอยู่ด้วยการให้ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วงโควิด แต่ก็ต้องระวังตัวโดยที่ไม่ออกไปไหนแล้วก็อยู่แต่ในบ้าน
ก็การกินก็ลำบากเดินไปไหนก็ต้องคอยระวัง
วันนี้จะเอามะนาวที่ปลูกปลูกเองค่ะแล้วเอามาแบ่งๆให้เขาทานกันมั่ง <laughs>
วันนี้มาเอาขนมอะไรบ้างนะ
ขนมปัง
ขนมปังเอาชิ้นเดียวเหรอครับ ข้างไหน
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้สังคมไทยได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากทำให้ภาคธุรกิจต่างๆปิดกิจการลงเกิดการว่างงานเกิดขึ้นซึ่งทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนั้นได้รับความยากลำบากเป็นอย่างมากครับ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน เพื่อเป็นการช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าว พร้อมทั้งยังเป็นขวัญและกำลังใจ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจึงได้จัดตู้ปันสุขภายใต้แนวคิด ผ่านศึกปันสุขรวมใจสู้ภัยโรคโควิด สิบเก้า โดยได้จัดซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคมาบรรจุลงในตู้ปันสุขเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ค่ะ ทั้งนี้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้มอบหมายให้สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตต่างๆทั่วประเทศ ยี่สิบเจ็ด เขต และนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกเขตพื้นที่จังหวัดต่างๆ จัดซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคนำมาจัดลงในตู้ปันสุข เพื่อแบ่งปันให้ทหารผ่านศึกและครอบครัวได้มาหยิบไปแต่พอดี เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนด้วยเช่นกันค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือตู้ผ่านศึกปันสุขรวมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อทหารผ่านศึกและประชาชนนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้จัดเรียงเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับเพื่อที่จะจัดเรียงไว้ในตู้และลำเลียงลงมาไว้ที่บริเวณนี้นะครับเพื่อที่จะให้ทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกรวมทั้งประชาชนทั่วไปนำมาหยิบไปแต่พอดีนะครับ
พูดถึงสถานการณ์ตอนนี้นะคะโควิดเนี่ย คือยอมรับว่าลำบากค่ะ เพราะการใช้จ่ายในตอนอะไรต้องประหยัดกันหมด นะคะทีนี้ถ้าเรามีพอที่ กำลังที่เราพอจะช่วยเหลือเขาได้อาจจะไม่ได้เป็นเงินเป็นทองก็มีสิ่งของที่เรามีปลูกในบ้านเออวันนี้ป้าเก็บมะนาวจากป้าปลูกเอง ก็ เก็บมาเพื่อจะมาให้เพื่อนบ้านเนี่ย ปันผลให้เขาได้ทานกันบ้างค่ะ พยายามปรับตัวให้ได้ จากเราเคยฟุ้งเฟ้อเคยกินของวันละสองร้อยสามร้อยเดี๋ยวนี้เราก็ต้องลดมา
ก็ดีค่ะได้กินปลากระป๋องมาม่า <laughs> น้ำพริกอย่างเงี้ย ก็ได้กิน
และนี่ก็คือตู้ปันสุขซึ่งเป็นจุดบริการอีกจุดหนึ่งที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกตั้งไว้ที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
ตอนนี้ทำขับอาชีพขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับอย่างที่เอาประโยชน์ได้ก็มีข้าวสารปลากระป๋องพวกนี้ครับนมนะครับ ครับมาม่านะครับสำคัญมากครับวันนี้ครับ ครับสามารถที่จะบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงนี้ครับ
ทุกคนที่ว่าไม่มีจะทานมีอะไรมาเห็นตู้ปันสุขก็มีความแบบดีใจมากคือว่ามีส่วนที่ว่าองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนี้คือช่วยเหลือแบ่งเบาบรรทุกให้กับประชาชน ที่มีความเดือดร้อนแต่ก็เป็นสุขใจแล้วค่ะ
เป็นแม่บ้านอยู่ใกล้ๆองค์การทหารผ่านศึกค่ะมารับของบริจาคจากตู้ปันสุขค่ะก็ประหยัดตังค์ไปได้เยอะเลย
และนี่ก็คือตู้ปันสุขที่ตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกซึ่งเป็นจุดบริการหนึ่งที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจัดไว้คอยบริการทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกและประชาชนทั่วไปครับ
ขอขอบคุณองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะที่วันนี้ได้มอบข้าวอาหารแห้งปลากระป๋องช่วยแบ่งเบาภาระได้มากค่ะขอขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดคือรายการ วี อาร์ Soldiers ในวันนี้นะคะ ช่วงหน้ารับชมข่าวในพระราชสำนัก สวัสดีค่ะ